ทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน มาดูข่าวดีจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตรนะครับกับรายการพิเศษในตลอดเดือนตุลาคมนี้ถึง สามสิบ ตุลาคม ในกลุ่มของอาหารเสริมทางดินนะครับจะประกอบไปด้วย ที เค ซอย สอง ที เค ซอย หนึ่ง ที เค พัด แล้วก็เซอร์คอน ขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร ขนาดถัง ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตรส่วนกลุ่มอาหารเสริมทางใบนะครับจะเป็นไมโครมิก เอฟ เป็น ที เค แคล เป็นไฮแม็ก แล้วก็เป็น ที เค ซี ก็คือสังกะสีซึ่งทั้งหมดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ในช่วงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความสมบูรณ์คือไมโครมิก เอฟ ที เค แคล ก็คือแคลเซียมโบรอนไฮแม็กคือแมกนีเซียม ที เค ซี ก็คือสังกะสีจากการป้องกันอากาศหนาวเย็นการช่วยออกดอกขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตร ขนาด ยี่สิบ ลิตรแถม ห้า ลิตร หนึ่ง แกลลอน นอกจากนี้ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์พิเศษจะเป็นซุปเปอร์ดีเป็นโมฟลุกโมฟลุกคือแคลเซียมในอัตราเข้มข้นนะครับมีนิปเป็นโบรอนเดียวซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอกมีอันจินินแล้วก็มีในส่วนของซูเปอร์แอคชั่นก็คือสารจับใบจาก พืชซึ่งก็จะปลอดภัยสบายใจไม่มีผลเสียครับ ที เค Booster เป็นสาหร่ายอะมิโนขนาด ห้า ลิตรแถม หนึ่ง ลิตรรับสิทธิ์วันนี้ได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ครับ ขออนุญาตบอกบุญนะครับและก็ประชาสัมพันธ์งานกฐินสามัคคีของวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีโดยมีวัตถุประสงค์นะครับที่จะชำระหนี้สงฆ์ในการสร้างศาลาพระอุโบสถ ทั้งนี้ก็เนื่องจากในส่วนของระเบียบของทางราชการนะครับจะต้องเออขอใช้ที่ดินเพื่อเป็นที่ของธรณีสงฆ์และจะต้องแสดงถึง วัตถุก่อสร้างหรือศาสนะภายในพื้นที่วัดทางวัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการสร้างศาลาพระอุโบสถจนแล้วเสร็จเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างถูกต้องซึ่งบัดนี้เนี่ยการก่อสร้างก็แล้วเสร็จแต่ยังมีภาระหนี้สินซึ่งซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิวิสุทโธเจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ยืมจาก ญาติโยมจากพี่น้องเกษตรกรซึ่งเราก็อยากจะให้ภาระหนี้สินตรงนี้แล้วเสร็จในส่วนของศาลาพระอุโบสถก็จะได้ดำเนินการในส่วนของการ ฝังปิดทองฝังลูกนิมิตต่อไป โดยกำหนดการเวลาทอดนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณก็จะทำการทอดกฐิน ก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญมาอย่างทุกท่านครับ ซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิวิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิฏฐวิริยาจารย์ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้คงมาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรนะครับ ค่อนข้างจะมาก ผมก็เลยคิดว่าคำถามนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ก็คือกรณีขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอก ถ้าเราจะพูดเป็นภาษาเราชาวสวนง่ายๆเลยคือเรากระตุ้นตาได้แล้วหรือยังหรือเราชักนำให้มันออกดอกได้แล้วหรือยัง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ในส่วนของประเด็นตรงนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจว่าการกระตุ้นหรือการชักนำให้ทุเรียนออกดอก มันเป็นเรื่องของเทคนิคในการจัดการ แต่ว่าในเทคนิคการจัดการจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นเนี่ยจะต้องย้อนกลับไปดูพื้นฐานในส่วนของต้น ผมขออนุญาตนำเรียนกลับไปก่อนครับว่าสภาพต้นที่พร้อมต่อการออกดอก ก็จะต้องเป็นสภาพต้นที่เป็นใบแก่ ลักษณะใบ ยอดตั้งชี้ตรงตั้งแต่เช้า ถึงเย็น ในกรณีที่มีการแตกใบอ่อนแล้วมีใบที่เป็นเพสลาด ก็มีโอกาสที่จะออกดอกได้ดังคลิปที่เราได้ตอบคำถามในช่วงที่ผ่านมา ก็คือประเด็นมีการแตกใบอ่อนแต่ปริมาณใบอ่อนนั้นไม่ได้มาก อยู่ในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะแตกส่วนยอดหรืออาจจะแตกเฉพาะบางส่วน ในด้าน กระจายทรงพุ่มซึ่งปริมาณไม่ได้มาก ก็มีโอกาสที่จะออกดอกได้ ประการต่อมาจะต้องมีสภาวะของฝนทิ้งช่วง อาจจะสามวันตกสี่วันตกหรือห้าวันตกถือเป็นเรื่องที่ดี ดีกว่ากรณีที่เราอดน้ำนานจนกระทั่ง ทุเรียนเกิดความเครียดถาวร เมื่อเครียดถาวรตาดอกก็จะฝ่อ เพราะฉะนั้นฝนที่ตกออกมาสามวันตกสี่วันตกหรือห้าวันตกถือเป็นเรื่องที่จะช่วยในการส่งเสริมการออกดอก และในส่วนของสิ่งที่เป็นปัจจัยสนับสนุนก็คือ เทคนิคในการจัดการของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้น เราก็มาลำดับกันครับว่า ในส่วนของกลุ่มทำสารหรือจะเป็นหัวธรรมชาติหรือธรรมชาติก็แล้วแต่ครับ เพราะว่าหลักการตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการวางแผน แต่ถ้าสภาพใบแก่ใบพร้อมใบตั้งชันมีแตกใบอ่อนบ้างใบเพสลาดแล้วแต่ยอดชี้ตรง ก็คือสภาพต้นพร้อมมีความสมบูรณ์พร้อม เมื่อความสมบูรณ์พร้อมอาฝนทิ้งช่วงเขาก็จะมีการฟอร์มตาดอก ดังนั้นในสิ่งที่เป็นคำตอบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เราได้ตอบคำถามนี้ไปแล้วครับก็คือให้มีการสำรวจกลุ่มตา เมื่อท่านไปสำรวจกลุ่มตาแล้วท่านก็ตัดสินใจว่าเออเรามีกลุ่มตาที่เป็นปริมาณที่เพียงพอ เมื่อปริมาณที่เพียงพอนั้นเราก็ไปวิเคราะห์ดูกันให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่า ปริมาณของกลุ่มตาที่เราเห็นนั้นเป็นตาใหม่หรือตาข้ามปี คือถ้าเป็นกลุ่มผู้ทำสาร มาตลอดเนี่ยมันจะเป็นตาข้ามปีเป็นสีน้ำตาลแก่ซึ่งตาเหล่านั้นจะไม่พัฒนาเราก็มาดูในกลุ่มตาใหม่ที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับมีตาเป็นสีน้ำตาลอ่อนเป็นตากลมหรืออาจจะเป็นไข่ขาวตรงนี้เป็นคำตอบให้กับท่านเมื่อท่านพบว่าเออมันลงมาถึงกลางกิ่ง เมื่อลงมาถึงกลางกิ่งแล้ว เราก็ถือว่า เป็นตำแหน่งที่เราไว้ผลผลิตได้ อันนี้คือลักษณะของตาปริมาณของตานั้นอาจจะมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ แล้วแต่การตัดสินใจขอให้ลงมาในตำแหน่งที่เราไว้ผลผลิตได้ นะครับเมื่อเรากำหนดตัดสินใจแล้วว่าปริมาณเพียงพอ เราก็จะเข้าสู่ขบวนการจัดการที่จะทำให้เขาออกดอกหรือเปิดตาดอกในภาษาชาวสวนถ้าเป็นภาษาทางราชการคือกระบวนการชักนำให้ออกดอก เราต้องเริ่มลำดับขั้นตอนนี้คือก่อนที่เราจะตัดสินใจนั้นเราก็จะต้องกลับไปดูว่าทุเรียนของเรา มีลักษณะใบเป็นอย่างไร ถ้าเป็นสวนโปร่งโล่ง เราจะต้องเข้าไปสู่การลำดับที่หนึ่งคือการสร้างสภาวะความเครียด ความเครียดเหล่านี้ก็คือการควบคุมปริมาณน้ำคืออดน้ำ อาจจะเป็นสามวันสี่วันหรือห้าวันก็แล้วแต่ในสภาพสวน การสร้างความเครียดเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุเรียนได้รับรู้ เขาจะเปลี่ยนการเจริญเติบโตจากทางลำต้นมาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์ก็คือการออกดอก และความเครียดเหล่านี้ต้องเป็นความเครียดในพื้นฐานเบื้องต้นไม่ใช่เครียดถาวร ถ้าเครียดถาวรหมายความว่าเขาสลดหดหู่มีอาการใบเหลืองอันนั้นจะไม่ออกดอกคือเครียดเกินไปช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โทนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเร่งผลอ่อนโตเร็ว ทุเรียน เงาะ ลองกอง มะม่วง และไม้ผลทุกชนิด ในระยะติดผลอ่อน ควรทำให้ผลเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เร่งให้ผลโตเร็ว ป้องกันผลร่วง เพิ่มการติดผลด้วยการพ่น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์พ่น สองถึงสาม ครั้งทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และดินควรมีความชื้น High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์จะทำให้ผลอ่อนโตเร็ว ลดการหลุดร่วง เพิ่มการติดผล High Power สิบห้า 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 และเทรนเนอร์ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอปหาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์ทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยมปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อได้เลยครับ ดังนั้นการให้น้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญอันดับที่สองหลังจากคุมน้ำอดน้ำแล้วก็ให้น้ำ ไปถึงลำดับที่สามก็คือการที่เราให้น้ำเข้าไปแล้วเราจะเริ่มเห็นใบสดใสขึ้นในวันรุ่งขึ้น ในวันรุ่งขึ้นเราก็จะผ่านกระบวนการที่หนึ่งที่สองแล้วก็สู่กระบวนการที่สามก็คือการกระตุ้นตาหรือการชักนำให้ตานั้นเคลื่อนตัว ในกรณีตรงนี้มีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าตัวที่จะไปช่วยให้ตานั้นเคลื่อนตัวออกมาแล้วเป็นดอกก็คือตัวโพแทสเซียม สูตรที่เราใช้ก็คือโพแทสเซียมไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นั้นเป็นตัวที่จะ ไป คุมตาให้เป็นตาดอกและไปเสริมสภาวะความเครียดนะครับ ให้ ทุเรียนนั้นเกิดความเครียดแล้วก็ออกดอกได้ดีขึ้น ตัวที่สองก็คือกรณีปัจจัยปัจจัยเสริมก็คือสารกำจัดแมลงจะเป็นโอเมโทเอจะเป็นโปรฟิโนฟอสหรือจะเป็นในส่วนของกลุ่มใดต่างๆนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้ อันนี้เป็นปัจจัยเสริมแล้วก็มีประโยชน์ในการที่เราจะไปทำการควบคุมศัตรูพืชภายในต้นด้วยอย่างเช่นกรณีเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยปุยฝ้ายเพี้ยนาสาร สารเคมีเหล่านี้นอกจากไปเสริมการทำงานของโพแทสเซียมในไนเตรต สิบสาม ศูนย์ สี่หก ก็ยังมีผลในการควบคุมแมลง ปัจจัยตัวที่สามก็คือเรื่องของสาหร่ายอะมิโน คือพี่น้องเกษตรกรท่านอาจจะเลือกสารสกัดจากสาหร่ายบวกกับกรดอะมิโนแต่ละผลิตภัณฑ์ นะครับหรือ ท่านจะใช้ตัวที่ผสมมาแล้วเสร็จเป็นสารสกัดจากสาหร่ายบวกอะมิโนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านเป็นผู้เลือก เพื่อที่จะให้สารสกัดจากสาหร่ายพลังงานกรดอะมิโนนั้นเข้าไปในตำแหน่งที่เราพบเห็นเพื่อที่จะให้ตาดอกเขาได้รับสารเหล่านี้เลย สารเหล่านี้จะซึมซับโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการย่อยสลายแปลนการสังเคราะห์แสงเป็นกลุ่มพลังงานครับไปกระตุ้นตาเป็นการเติมพลังงานให้ตานั้นได้รับพลังงานแล้วก็พัฒนาออกมา อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่แต่มีความจำเป็นและช่วยสนับสนุน นั่นก็คือตัวฮอร์โมนไซโตไคนิน ในบ้านเราก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างเช่นซีติน ฮอร์โมนไซโตไคนินนั้นเป็นการสร้างฮอร์โมนขึ้นมาเพื่อเลียนแบบธรรมชาติที่ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าผลไม้ทุกชนิดฮอร์โมนที่เป็นตัวสั่งการให้ออกดอกก็คือไซโตไคนินซึ่งเขาจะสร้างทางระบบรากที่หมวกรากโดยเป็นการทำหน้าที่ระหว่างแคลเซียมกับไนโตรเจนที่หมวกรากแล้วก็สั่งการขึ้นมาด้านบน แต่อันนี้เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เลียนแบบ แล้วก็ให้ไปที่ตำแหน่งตาตำแหน่งตาตรงนั้นก็จะกลายเป็นได้รับฮอร์โมนตัวนี้ก็จะทำให้ปริมาณการเคลื่อนตัวของดอกดีขึ้น แต่ว่าอัตราที่ใช้เราก็จะใช้ในอัตราเข้มข้น ตัวต่อมาที่จะไปเพิ่มปริมาณการกระตุ้นเซลล์ไม่ว่าร้อนไม่ว่าแล้งไม่ว่าหนาวหรือเย็นไม่ต้องเครียด การพัฒนาตาดอกจะต่อเนื่องด้วยการกระตุ้นหรือการสร้างเซลล์นั่นก็คือตัวอะโทนิก ฉะนั้นปัจจัยทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราจะให้ไปที่บริเวณตำแหน่งตาดอก คือท้องกิ่ง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยไอการทำแบบนี้ เราอาจจะได้ประโยชน์ และทำงานลำบาก เราก็ต้องพ่นไปที่ในตำแหน่งทั้งใต้ใบและท้องกิ่งนะครับผมย้ำว่าการพ่นใต้ใบและท้องกิ่งก็คือบางครั้งเนี่ยดอกเขาอยู่ส่วนปลายยอดเราก็พ่นไปที่ปลายยอดเขาก็ได้ใต้ใบ ส่วนกิ่งใหญ่เราก็พ่นที่ตำแหน่งท้องกิ่งเขาก็จะได้รับปัจจัยเหล่านี้ซึ่งการปฏิบัติเช่นนี้เนี่ยเราจะดำเนินการหลังจากการให้น้ำ อาจจะหนึ่งวันหรือสองวันก็แล้วแต่นะครับอันนี้แต่ไม่ใช่เราอดน้ำแล้วเราไปให้เหมือนกับหลายๆท่านที่บอกว่าโอ้โหอดน้ำมาตั้งนานแล้วห้าวันหกวันเจ็ดวัน เปิดตาดอกได้ก็ไปเปิดเลย เพราะไปเปิดเลยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรครับเพราะว่าในสภาวะตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะฝากไว้เป็นประเด็นเรื่องหนึ่ง คือเรื่องของ ปริมาณน้ำในต้น ถ้าปริมาณน้ำในต้นทุเรียนถูก ระเหยไปถูกใบคายออกไปทุเรียนมีภาวะความเครียดแล้วรากไม่มีการดูดน้ำขึ้นมา ต่อให้ท่านมีปัจจัยอะไรที่มีประสิทธิภาพสูงสุด แพงที่สุดดีที่สุดก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นกับในส่วนของการเข้านำไปใช้ ประเด็นตรงนี้เราก็จะต้องย้ำกันให้เกิดความเข้าใจ ทีนี้ประเด็นก็ถามต่อไปว่าอ้าว ในเมื่อเราดำเนินการนี่ในขั้นตอนที่หนึ่ง แล้ว เราจะทำอะไรต่อ พี่น้องเกษตรกรครับเราต้องเข้าใจว่าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยเขาจะไปทำหน้าที่อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะพูดถึงการพ่นบำรุง ทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็สิบวันบ้างสิบห้าวันบ้าง อันนั้นคือพ่นใบบำรุงแต่อันนี้เราจะไม่ปฏิบัติเช่นนั้นเราจะต้องมีรอบที่ถี่ขึ้นเช่นห้าวันหรือเจ็ดวัน ต่อครั้ง นานที่สุดไม่ควรเกินสิบวันครับ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องให้น้ำหนึ่งสองครั้ง และพ่นดึงหนึ่งครั้ง หรือให้น้ำหนึ่งครั้ง แล้วดึง ตาดอกหนึ่งครั้ง เทคนิคตรงนี้เนี่ย ต้องเข้าใจว่ากรณีการให้น้ำมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ การให้น้ำมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเว้นไปจนกระทั่งทุเรียนเกิดสภาวะความเครียดใบสลด วันรุ่งขึ้นเราก็ให้น้ำเต็มที่ แล้วเราก็พ่นปัจจัย แล้วเราก็อดน้ำต่อไปจนกระทั่งใบสลดแล้วก็ให้น้ำเต็มที่แล้วก็พ่นปัจจัยต่อไปทำเช่นนี้ประมาณสามครั้ง สองถึงสามครั้งเราจะเห็นตาดอกที่ชัดเจน เราก็จะหยุดเพียงพออันนี้คือกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่ง คือ ท่านบอกว่า ใบมันไม่สลดเมื่อใบไม่สลด เพราะมันเป็นสวนร่มเงาเป็นสวนที่มีความทึบหรือเป็นลักษณะของโครงสร้างของดิน เราก็จะใช้ระบบอีกระบบหนึ่งคือ ให้น้ำ สองหรือสามวันครั้ง ปริมาณน้ำนั้นเราถอยเวลาลงมา ถอยเวลาลงมาอาจจะเป็น ครึ่งหนึ่งหรือสองในสาม ผมยกตัวอย่างไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเช่นเราเคยให้น้ำตอนทุเรียนมีลูกหนึ่งชั่วโมง กรณีทุเรียนทำสารถ้าจะดึงดอกเราก็ให้สามสิบนาทีถ้าเป็นทุเรียนธรรมชาติเราก็ให้ยี่สิบนาทีเราก็ให้สามวันครั้งหรือสี่วันครั้ง เมื่อเราให้น้ำไปสองงวดวันรุ่งขึ้นเราก็พ่นดึงดอกหนึ่งครั้ง เมื่อเราพ่นดึงดอกครั้งที่หนึ่งเราก็เว้นให้น้ำไปอีกสองงวด แล้วพ่นดึงดอกครั้งที่สอง หลังจากนั้นเราก็ให้น้ำ อีกสองงวดแล้วก็ดึงดอกครั้งที่สามเราก็จะเห็นปริมาณตาดอกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งอยู่ในระยะไข่ปลาตาปูปริมาณเพียงพอแล้วเราก็จะหยุดการใช้ปัจจัยชักนำเหล่านี้ เพื่อที่จะให้เขาพัฒนาตามปกติ กรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับ เป็นการ ส่งเสริมการออกดอก ถ้าเป็นภาษาพี่น้องชาวสวนก็คือเปิดตาดอก หรือกระตุ้นตาดอก เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ในส่วนของ ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเป็นผู้ประเมินประเมิน ประเมินอะไรประเมินว่าปริมาณตาดอกที่เคลื่อนตัวออกมาเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังถ้าเราพ่นไปแค่หนึ่งครั้งสองครั้งแล้วดอกเพียงพอเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องพ่นต่อ แต่ถ้าเราพ่นไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งปริมาณดอกยังไม่พอ เป็นคำตอบเลยครับ จำได้นะครับที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรจะพูดว่าเปิดจนกระเป๋าฉีกก็หมายความว่าเปิดไปแล้วไม่ได้ผลเปิดไปก็ไม่ได้ผลเปิดไปก็ไม่ได้ผลจนหมดต้นทุน ตรงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเป็นผู้วิเคราะห์ติดตามและหาเหตุผลตอบได้เลยครับว่าที่ผ่านมาในอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ท่านคิดว่าปัจจัยพร้อมปัจจัยมีประสิทธิภาพเพราะเขาบอกมาอย่างนั้นเรามีทุนเรามีเงินเราก็ทุ่มเต็มสรรพกำลังแต่สิ่งที่ได้คำตอบเป็นผลมาคือตาดอกไม่เพิ่มขึ้น อยากจะให้ย้ำตรงนี้ว่านี่คือคำตอบที่บอกให้ว่าเราเป็นผู้ผิดพลาด เพราะเราไปเชื่อว่าปัจจัยมันดีพอ การจัดการของเราถูกต้อง คำตอบที่ผมกำลังจะอธิบายคือแสดงว่าเราตัดสินใจหรือวิเคราะห์ผิด แสดงว่าเหตุผลอะไรคือใบไม่พร้อม อดน้ำนานเกินไป การจัดการยังไม่ถูกต้อง คุณภาพใบยังไม่ดีพอ หรือตาดอกที่เราเห็นเนี่ยมันผิดพลาดคือมันไม่ใช่ตาดอกเป็นตารุ่นใหม่กลายเป็นตารุ่นเก่าที่หมดประสิทธิภาพไปแล้ว เข้าใจนะครับว่าตาดอกมีอายุแค่ ยี่สิบ วัน ถ้าเราปล่อยให้เขาเกิดสภาวะความเครียดนานถาวร ตาดอกนั้นก็จะฝ่อไป ถ้าเราให้น้ำมาก มันก็จะกลายเป็นตาเขียวเป็นแขนง นี่เป็นประเด็นที่ ผ่านมาเนี่ยเราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ในเวลาที่เราดำเนินการใช้ปัจจัยเหล่านี้ เราจะต้องติดตามผลตลอด ถ้าเขาไม่เป็นไปดังสิ่งที่เราวางแผนงานไว้ เราจะต้องย้อนกลับมาทบทวนใหม่ คำว่าทบทวนใหม่คืออะไร แทนที่เราจะไปเปิดตาดอก แล้วดอกไม่ออก มันเป็นการเสียต้นทุน เมื่อเสียต้นทุนก็จะไม่เกิดประโยชน์ แล้วเราควรจะทำอย่างไร เราก็จะต้องเปลี่ยนแนวคิดมาเป็นเรื่องของการใช้ปัจจัยเชิงสะสมครับ คำว่าสะสมคือพ่นไปที่ใบ เติมพลังงานไปที่ใบ เพื่อให้ใบนั้นย้ายพลังงานลงมาตามท้องกิ่ง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยที่เป็นสูตร ตัวหน้าต่ำ ตัวกลางสูง ตัวท้ายสูง คำว่ายกตัวอย่างเช่น ห้า ยี่สิบห้า สามสิบ เจ็ด ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ หก สามสิบสอง สามสิบห้า เอ้าอาจารย์ ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้สูตรนี้กันแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะว่านักวิชาการบอกก็แล้วแต่ครับอันนี้ แต่นี่คือสูตรที่จะทำให้ไนโตรเจนลดลง ยอดคือใบส่วนบน แก่เร็วขึ้น และ ตัวท้ายคือมีส่วนในการออกดอกที่เขาสร้างบอกไว้ว่าเป็น ซี เอ็น ratio อันนี้คือตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองคือแคลเซียมโบรอน ตัวที่สามคือโบรอนเดี่ยว โบรอนเดี่ยวมีส่วนส่งเสริมในการออกดอก เป็นการสั่งการ เป็นการคุมพฤติกรรม ถ้าใบยังไม่แก่จริงก็มีแมกนีเซียม พลังงานก็คืออะมิโนอย่างเช่นเทรสเนี่ย amino acid ต่างๆ ท่านใช้ได้หมดครับ นี่คือตัวที่เป็นตัวสะสมเพื่อที่จะให้ใบมีพลังงานแล้วย้ายลงมาท้องกิ่ง เป็นประเด็นที่ เป็นระบบ เราก็จะเห็นว่าเออ ตาดอกจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วค่อยไปกระตุ้นหรือไปชักนำ เพราะฉะนั้น ในสูตรสำเร็จในปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นครับว่า สภาวะโลกร้อนอากาศที่เปลี่ยนแปลง เราห่างกันแค่ร้อยเมตร สองร้อยเมตร หรือหนึ่งกิโลเมตร ฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงกันทั้งสิ้นดังนั้น สวนของเราจะเอาไปเปรียบเทียบกับสวนด้านข้าง และสวนด้านข้างก็จะเอามาเลียนแบบสวนเราไม่ได้ เพราะคนละสภาพการจัดการ ส่วนละคนละสภาพใบ คนละสภาพการประวัติที่เราดำเนิน การมา ก็ฝากไว้เรื่องนี้เป็นสาระสำคัญนะครับ เพราะมีประเด็นคำถามค่อนข้างจะมาก ว่าตอนนี้เราดึงดอกได้แล้วหรือยัง เราเปิดตาดอกได้แล้วหรือยัง คำตอบคือท่านต้องเป็นผู้พิจารณาในรายละเอียดในแต่ละส่วนของเรา แล้วเข้าสู่ขบวนการจัดการ ดังที่ได้พาอธิบายมาในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่าน สวัสดีครับ